โอ้โห ทีละสองตัวครับ อือหือ โอ้โห ครับ ในที่สุดก็เจอนะครับผม ตะโกกครับ อันนี้ยกตัวอย่าง อันนี้เป็นอิคาดะ อันนี้ปลายอ่อน อ่อนกว่าคันตกกุ้งเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ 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 ซอยเป็นลูกเต๋าครับ อืม เขย่า อ่า ประมาณนี้ นี่นะครับ คันแบบปลายอ่อนๆนะครับ เอามาตกดูนะครับ ทีนี้ ติดแล้วครับ โอ้โห เนี่ยครับ มีตัวก็อย่างนี้แหละครับผม เอากินกินกินคันนี้กิน คันนี้กินครับ ติดแล้วครับ เย้ โอ้โห เร็วเร็วเร็ว โดนแล้ว พี่เบียร์โดนแล้ว โอ้ปลาช่อน เดี๋ยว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 
ประสบความสำเร็จครับ
น่าจะลง
輝く明日どこへでも走ってくわ。すぐに見つけた遠く見た姿。
นี่ครับ กับข้าวเรากินสองคนนะครับผม ถ้ามากันเยอะกว่านี้ก็ต้องทำเยอะกว่านี้นะครับผม อันนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอครับ ปลาที่ได้นะครับ มี กระแหนะครับ ปลาตะเพียนแล้วก็กระมังครับ คัดมา ทอดกรอบนะครับ กินสองคนพอดีครับ ถ้าเยอะกว่านี้เดี๋ยวไม่กินไม่หมดนะครับ กุ้งที่เราได้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็มีปลา อ่า ขะแยง ปลาขยง เออ ปลาขยง ไม่ใช่ขะแยงนะครับ อันนั้นมันผักขะแยง ก็ ต้มอยู่ในนี้แหละครับ ในสดนะครับ แล้วก็มีหุงข้าวนะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ปลาก็ กำลังกินเลย เพราะว่าตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว นะครับ น้ำขึ้นแล้ว นี่ครับ หลังจากกินข้าวครับ อิ่มหนำสำราญครับ กุ้งตัวหนึ่งแบ่งกันสองคน
แต่อร่อยมากหวานมาก
อร่อยมากหวานมากครับ ผบ.บอก หาอีก หาอีก แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อยากตกหน้าโป๊ะนะครับ แต่ว่าผักตบชวายังมากอเริ่มเลยครับ ตกริมริมไปก่อนครับตอนนี้ น้ำขึ้นนะครับ น้ำไหลดีหน่อยครับ เพราะว่ากุ้งมันจะ หากินตามแนวตลิ่งเนี่ยครับ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บกินกิน
อืม
โอ้โห ตึงครับ โอ้ยตึงตึงตึง
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปลาวะ
ใช่แต่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อืม ปลาจริง
โอ้โหกระมังอีกแล้วครับ
อืมเยอะเยอะเนี่ย
โอ้โห ไซส์งามมาก เอาไหมแฟน
เอาไปทำอะไรอะ
ดูดิ
ทอดเหรอ
ทอดได้ แฟน แฟนหยิบผ้าให้หน่อย เก็บแล้วกันนะครับผมไซส์สวยเลย
อืม
นี่ครับ ขนมปังคุก เหมย เหยื่อสูตรเทอร์โบครับ ทางเหนือนะครับผม จัดจำหน่าย โดยร้าน Slayer Fishing ครับผม สั่งออนไลน์ได้ครับ ราคาไม่แพงเลย Shopee ก็มีด้วยอืม
ใน Shopee ใครมีโค้ดส่วนลดอะส่วนลดค่าส่ง ซื้อ Shopee ก็ได้ได้ไม่ต้องเสียค่าส่ง
อ่า ใช่ นี่นะ ดูนะครับผม ผมลงไว้แป๊บเดียว อ้าว กินแล้ว กินแล้วครับ ติดแล้วครับ โอ้โห เนี่ยครับ มีตัวก็อย่างนี้แหละครับผม โอ้ เห็นไหมครับ โอ้โห กระมังอีกแล้วครับ เก็บแล้วกันครับ ไซส์สวยเหลือเกิน <laughs> อ่ะ เก็บไปฝาก พี่ฝากน้องข้างบ้านแล้วกันนะ โอ้โห งาน ลงไปแป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวอีคาดะออกลงก่อนครับ ยังไม่ได้ออกลงครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมา สาธิตวิธีการนะครับ ตกแบบ ขนมปังคลุกเหยื่อเหมยนะครับผม ไหนๆก็ เหยื่อเหยื่อดีมากนะครับ ก็มีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างนะครับ ในการตกนะครับ อ่ะ เดี๋ยว คันก่อนนะครับ คันที่สามารถใช้ตกก็แนะนำว่าเป็นคันสปินนิ่ง คัน ยู แอล นะครับ คันอ่อนๆ คันนี้เป็นเสือติดปีกนะครับ เป็นคันตกกุ้งนะครับ ก็ใช้ตกได้นะครับ คันปลายแบบนี้ ปลายอ่อนๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าปลาลากเซนส์เราก็เห็นได้ชัด แล้วก็ปลากินเนี่ยมัน มันไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่นะครับ หรือระแวงน้อยที่สุด เพราะคันมันไม่แข็งนะครับผม แล้วก็รอกเล็กๆก็ได้ครับ ตัวไม่ต้องใหญ่มากนะครับ สายเล็กๆครับ สายประมาณ หกถึงแปด ปอนด์นะครับ หรือ สี่ ปอนด์ก็ได้แล้วแต่ใครถนัดนะครับ สายเน้นเล็กๆไว้ก่อน อ่า ผมไม่ได้ร้อย รูนี้ <laughs> เพิ่งมาสังเกตครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เวลาตกก็ร้อยให้ครบแล้วกันนะครับผม อันนี้ยกตัวอย่าง อันนี้เป็นอิคาดะ อันนี้ปลายอ่อน อ่อนกว่าคันตกกุ้งเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าสุดยอดครับ อันนี้เอาปลาพรมไซส์ อ่า เจ็ด เจ็ดขีด แปดขีดขึ้นสบายสบาย ยี่สกก็ได้นะครับ ขอให้มานะครับผม <laughs> ตัวนี้เป็นรอกเฉพาะนะครับ คันนี้สามารถใส่รอกสปินนิ่งเบอร์จิ๋วตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น แซด ดี บี นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ เป็นรอกจิ๋วของทางร้าน Slayer นะครับ มาตกแบบนี้ครับ เบาดีนะครับ ตัวนี้คันก็มีราคาตั้งแต่ ห้าร้อย กว่าบาทถึง หกร้อย แล้วก็มีราคาสูงกว่านั้นด้วยนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ก็ลองหาดูครับ เอาตามถนัด จะซื้อคันหลักร้อยก็ได้นะครับ หลักร้อยบาทก็มีนะครับ คันแบบปลายอ่อนๆนะครับ เอามาตกดูนะครับ ทีนี้ชุดสายหน้าลืมบอกครับ ตะกั่ว ตะกั่วเราจะใช้เม็ดเล็กครับ เม็ดเล็กๆเลย แต่ว่ามันจะต้องอ่าช่วยในการทิ้งสายแบบค่อยๆออกนะครับ จะใหญ่กว่านี้สักนิดนึงก็ได้ เวลาเราปล่อยสายออกจากรอก มันจะลงได้เร็วแล้วก็ smooth กว่านะครับ อย่างเงี้ยบางทีสายมันจะติดไกด์นะครับ มันจะต้องสะบัดสะบัดสะบัดนะครับ เดี๋ยวถ้าทุกคนเห็นก็คือมันจะติดขัดค่อนข้างติดขัดพอสมควรนะครับ สายตะขอเนี่ยพอดีวันนี้เท่าที่ตกอิคาดะมานะครับ ผิดคิวกุ้งนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้สามทางนะครับ เป็นลูกหมุนสามทางนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ แล้วก็ร้าน Slayer ก็มีนะ ลองถามดูนะครับ มีมีเกือบทุกอย่างเลย แล้วก็ตาเบ็ดจีนุนะครับ ที่ผมใช้นะครับ สายเอ็นก็ถ้าสายเมนแปดปอนด์ตัวนี้ก็สักหกปอนด์เวลามันติดตอติดขยะเราดึงมันจะได้ขาดที่ตัวตรงตัวเบ็ดนะครับ เสียตัวเบ็ดไปไม่กี่ตังค์นะครับ แต่ถ้าเสียตะกั่วไปด้วย เสียกิฟลูกหมุนไปด้วยก็หลายตังค์นะครับ โอเค วิธีการประมาณนี้นะครับผม ตาเบ็ดที่ใช้ใช้ประมาณจีนุเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองนะครับ ประมาณนี้ ถ้าอยากได้ปลาเล็กก็ลดขนาดลงมา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด นะครับ ตามลำดับเลยนะครับ อ่า เรามาดูเรื่องเหยื่อก่อน เหยื่อวันนี้เอาสูตรสูตรนี้ที่ผมใช้เลยครับ แนะนำก็คือเป็นหัวเชื้อไหนก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมแนะนำเป็นหัวเชื้ออาหารปลาเทอร์โบสูตรสองนะครับ เหมยนะครับ หรือเราเรียกเหมยเขียวนะครับ ตัวนี้จะมาจากทางเหนือนะ ผู้ผลิตอยู่ที่ทางเหนือนะครับ แต่ตอนนี้ผลิตแล้วก็ส่งมาจำหน่ายที่ร้าน Slayer นะครับ กระจายสินค้าแล้วก็ขายจำหน่ายด้วยนะครับ ลองดูราคาไม่แพงครับ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ กระปุกหนึ่งก็ผมไม่มั่นใจประมาณกี่ น่าจะประมาณสอง สองร้อยห้าสิบ กรัมหรือ สามร้อย กรัมนะครับ หนักนะครับ แต่ใช้ง่ายนะครับ เป็นฝาแบบขวดนะครับ ปิดใช้ใช้ไม่หมดก็ปิดไว้นะครับ ถ้าเป็นแบบถุงบางทีเราลืมนะครับ เออ แบบเนี้ยกรอกแบบเนี้ยแจ่มเลยครับ เหยื่อจะหอมมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่นิดหน่อยเองนะครับ ขนมปังที่ใช้ใช้เป็นขนมปังแผ่นนะครับ จะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาไม่ให้สปอนเซอร์ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะตัดขอบครับ ตัดขอบออกแล้วกันนะ จริงๆขอบก็ก็ใช้ตกได้นะ ตัดขอบออกครับปึ๊บ แล้วก็ซอยครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ ถ้าใครชอบชิ้นใหญ่ก็สองเซนนะ ซอยก่อน ซอย ซอยแนวยาวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราตัดแนวสั้น พอดีผมพูดเสร็จปลาเงียบเลยนะครับผม ปลาไปหมดแล้ว อุ้ย โอเค แล้วเราก็ซอย ปึ๊บ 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 ซอยเป็นลูกเต๋าครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เอาที่มันเกี่ยวตาเบ็ดได้พอดีนะครับ ถ้าใครมีฟอกกี้นะครับ ก็คือไอ้ที่ตัวฉีดตอนรีดผ้านะครับ เอามาผสมน้ำธรรมดาก็ได้ หรือจะเอาผสมหัวหัวเชื้อตรงนี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็มาฉีดพรมพรมพรมนะครับ น่าจะ work เหมือนกัน เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวหาเวลาลองนะครับ แต่วันนี้เราตัดแล้วก็ใส่กะละมังถังถ้วยนะครับ ที่มีฝาปิดก็ได้จะดีมากนะครับ แล้วก็เราก็เทเหยื่อเหมยนะครับ หรือหัวเชื้ออื่นๆ ใครอยากลองก็ไปลองนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะใช้เป็นเหมยนะครับ ผมก็คลุกลงไป เหยาะเหมือนรสดีผงชูรสนะครับ ประมาณนี้ อ่ะพอ พอละ เหลืออีกเยอะเลยครับ วันนี้ใช้ไปน้อยมาก ปิดฝาครับ เขย่า อืม เขย่า อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคครับ ผง ผงเหยื่อมันจะเข้าไปในขนมปังเรียบร้อยนะครับ พอเราใช้ตกไปเนี่ย หัวเชื้อตรงเนี้ยมันก็จะฟุ้งลอยไปตามน้ำ ปลามาเห็น ปลาได้กลิ่น มันก็จะเข้าชาร์จ ขนมปังชิ้นที่เราเกี่ยวไว้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวมาตกกันเลยนะครับ สาธิตเรียบร้อยนะครับ วิธีการเกี่ยวก็เกี่ยวแบบขนมปังทั่วไปจะจับบีบจีบก้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ของผม ผมก็เกี่ยวธรรมดาไปเลย อาจจะบีบนิดนึง บีบนิดนึงครับ แล้วก็เกี่ยว หรือใครจะเกี่ยวแล้วก็บีบตูดก็ได้นะครับ ตอนนี้อีคาดะก็สองขอ ตัวนี้คันเสือติดปีกก็สองขอนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลงเลยนะ วิธีการลงก็ไม่ต้องบอกเป็นคันสปิน สปินนิ่งนะครับ ก็เปิดหน้ารอกปกติ แล้วก็ปล่อยลงไป ตัวนี้จะปลายมันจะไม่มีไฟนะครับ มันก็จะอาจจะมืดนิดนึง เนี่ยถ้าใส่ตะกั่วลูกใหญ่กว่านี้อีก มันจะลงได้ smooth กว่านี้ครับ อ่า เสร็จแล้ว ผมก็ตั้งคัน ตั้งคันรอเลยครับ สองคันนี่เหลือเฟือนะครับ ใครที่มาแพลองเอาวิธีการนี้ตกดู แล้วก็อย่าลืมครับ ติดขนมปังแบบนี้มาตกใกล้ๆแพนี่แหละ ปลาใหญ่มีนะครับ ปลาใหญ่มี ต่อไป คันนี้ด้วย คันนี้ก็เหมือนกันหยิบขนมปังมาสองชิ้นครับ นั้นถ้าจะกินก็ให้มันกินไปครับ ใครไม่อยากสิ้นเปลืองตาเบ็ดก็ใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่ที่ผมใช้สองขอเพราะว่า กลัวกุ้งมันผิดคิวมานะครับ อย่างน้อยๆ เราวัดจังหวะที่เราวัดตาเบ็ดมันจะได้เกี่ยวก้ามเกี่ยวหัวเกี่ยวอะไรขึ้นมานะครับ จะได้ตัวขึ้นมานะครับ ลึกนะครับ น้ำลึกตรงนี้ประมาณน่าจะสามเมตรครับ อ่า ปล่อย วิธีการตกแนวดิ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ตกแนวดิ่งเนี่ยก็ อ่ะกินแล้วกินแล้ว กินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว ถ้ากินสองคันนี่มีเหนื่อยเลยนะครับ อ่ะผมขออนุญาต พักก่อน หรือติดขยะ ขยะอาจจะลอยมานะครับ อ้าวหมดไปหนึ่งตัว หนึ่งตัวเบ็ดครับ น่าจะกินน่าจะกิน เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าปลาหรือกุ้งนะครับ อ่าเมื่อกี้พูด พูดไว้การตกแนวดิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลายคันอ่อนเนี่ย ตกสนุกมากนะครับ ใครได้ลอง แล้วก็ประหยัด พลังงานด้วยนะครับ ไม่ต้องตีไกล นะ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าตีหน้าดินไม่ดีนะ หน้าดินมีสิทธิ์ลุ้นปลาใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเราก็ตกแบบให้แม่บ้านตกให้ลูกให้หลานตกนั่งตกริมอ่าริมแพนะครับ ก็มีลุ้นได้เยอะปลาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวตกไปเป็นผลงานนะกันนะครับ ประกอบกับคลิปตัวนี้นะครับ ที่เป็นวิธีการนะครับ ตกปลาแบบแนวดิ่งนะครับ ที่ใช้เหยื่อขนมปังชิ้นนะครับ ไม่ต้องนวดนิ่มใดๆทั้งมารอดูกันว่าจะมีผลงานไหมนะครับ โอเค ข้อควรระวังนะครับ เวลา เราคลุกเหยื่อผสมเหยื่อตกปลานะครับ มืออย่างเงี้ยยุงเยอะจะเผลอไปทาครีมทากันยุงนะครับ แล้วก็เอามาผสมเหยื่อ อาจจะส่งผลให้ปลาไม่เข้าเหยื่อได้นะครับ ระวังด้วยนะครับ เหยื่อถ้า เรามองว่ามัน มันไม่เข้าตัวขนมปังนะครับ ให้ให้ใช้ฟอกกี้ผสมนะครับ ฉีดฉีดก่อนฉีดที่ขนมปังให้มีความชื้นก่อน แล้วก็เทผงหัวเชื้อเหยื่อเข้าไปแล้วก็คลุกนะครับ มันจะติดได้ดีกว่านะครับ ติดได้แน่นกว่า อาจจะเป็นเพราะมัวแต่คุยนะครับ ไม่ตกสักทีนะครับ ปลาเลยไปนะครับ รอไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกินละกินละกินละ กินละครับกินละ ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ กุ้งหรือเปล่าครับ นืบนืบ อุ้ยไม่ได้ครับ ขึ้นก่อน น่าจะกุ้งนะครับผม โอ้หมดเลยครับ น่าจะกุ้งครับ กินเบาๆ ตกปลาแต่ลุ้นกุ้งนะครับ ตกแบบนี้สนุกครับผม ใครจะใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนก็ได้นะครับ ไส้เดือนก็ได้ แต่ว่าตาเบ็ดถ้าจะเน้นกุ้งจริงๆก็เป็นตาเบ็ดตกกุ้งนะครับ เบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ มันจะได้เข้าปากเกี่ยวได้ถนัดถนัดหน่อย ของผมซื้อมามันเบอร์เล็ก โอเค เดี๋ยวมีตัวลงไป น่าจะจับอีกครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนฝั่งนี้ก่อน บางทีตอนที่เราโรยเหยื่อลงไปเนี่ย ปล่อยเหยื่อลงไปเนี่ย ปลาฉวยก็มีนะครับ กินคามือนะครับ เดี๋ยวต้องทยอยเก็บของไว้นะครับ เอาของมาเยอะพอสมควร อะไรก็อยากตกนะครับผม มันสถานที่มันมันสวยจริงๆครับ ตกได้หลายแบบครับ แล้วก็แบบนี้คือหนึ่งทางเลือกนะครับ เผื่อพี่ๆน้าๆท่านไหนสนใจ โอเค หาผลงานครับ หาผลงาน เอากินแล้วครับ กินแล้ว กินแล้วครับ เอาละ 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 โอ้ย ไม่ ไม่ติดแล้ว ไม่ติด น่าจะกระแหนะครับ ถ้าอย่างนี้ อ่ะ กินอีกแล้ว ติดแล้วนี่ อ๋อ โอ้ สังขวาสครับ <coughs> สังขวาส เอ้า ปล่อย ตกพอดีครับ อ๋อ มันติดแล้วครับ เอ๊ะ อีคาดะ หลับจริงๆนะเนี่ย อ่ะ คันนี้ลงไปกินอีกแล้วครับ กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว นี่หมดครับ หมด มันเลยไม่มีอาการเพิ่มครับ กินกิน ติดครับ ติด ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้โห น่าจะตัวเล็กครับ ไม่กระมังก็กระแห โอ้ โอ้ ปลาขยงครับ อือหือ ไซส์สวยเลยตัวนี้ เก็บ เก็บ ขยงทอดอร่อยครับ ฮะ ฮะ ลงไปกินเลยครับ ลงไปกินเลย อย่างนี้ก็มันดีครับ น่าจะติดนะ โอ้หลุด โหลงไปคว้าเลยครับ นี่ครับ สองคัน ไม่ต้องเยอะกว่านี้ครับ สามคันเต็มที่อะ เพราะถ้ามันกินมันมันไม่ทัน แล้วก็จังหวะถ้ามันเราโดนปลาใหญ่เราจะเก็บ คันที่เหลือไม่ทันนะครับ อ่ะวางแล้วนะ เดี๋ยวผมเกี่ยวเกี่ยวอีกคันนึง ช่วยกันดูนะครับ ปล่อยทิ้งไป ให้ลงหน้าดินเลย แล้วก็กอขึ้นมาให้ปลายคันหน่วงหน่วงไว้ อ่านั่นนะ กินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว ไม่โดนครับไม่โดน เดี๋ยววางวางเอาอีกขนาดลงนะครับ ถ้าเหยื่อยังอยู่น่าจะกินกินต่อนะครับ ตกเขื่อนเขาเรียกเขื่อนเขาแหลมอะไรอย่างเงี้ยครับ สบายมากเลยครับ ตกแนวดิ่งแบบนี้ น่าจะสู้กันมันนะผมว่า เอากินกินกินคันนี้กิน คันนี้กินครับ ติดแล้วครับ โอ้ อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยปลายังอยู่ครับ เอาคันนั้นก็กิน คันนี้เหมือนติดติดอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยก่อน เอาคันนี้ก่อน ปลายังอยู่นะครับ แต่ว่า อุ้ย มันครับมัน เอาได้ขยงเฮ้ยสังขวาส แต่ตัวนู้นยังอยู่ครับ โอ้ยมันติดอะไรไม่รู้ครับ อืม เหมือนติด อะไรไม่รู้ครับ แต่ปลายังอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวผมลองอ้อมดู เดี๋ยวมันหลุดนะครับ โอ้โห อ่าเดี๋ยวเราปล่อยให้ปลามันวิ่งนะครับเผื่อมันออก ปลายังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ สังขวาสปล่อยนะครับผมตัวเล็ก เฮ้ยหลุดละ โอ้ยยังติดอยู่อ่ะ หลุดละหลุดละ หลุดมาแล้วครับ โอ้กำมังครับ โอ้โหไซส์สวยครับ เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ ทีการนี้ ได้มันแน่นอนครับสองคันสามคันพอครับ ระหว่างที่รอหน้าดินก็ได้หรือ ให้เพื่อนตีหน้าดินเราตกแบบนี้ครับสนุกเลย ไม่ใช่การโศกนะครับ ตะกั่วไม่ลง <laughs> อ่า กอตึงพอประมาณครับ โอเคอาจจะมี ได้หยุดพักนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าฝูงมันน่าจะผ่านไปแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> นี่ครับเหยื่อ ประหยัดมากครับขนมปัง ซื้อมา น่าจะหมด อ่าถึงว่ามันเงียบ แล้วเหยื่อไม่ได้หลุดง่ายนะครับ อ่าผมจะให้สังเกตว่า ช่วงที่น้ำ น้ำตายก็คือน้ำมันนิ่งไปนะครับไม่ไหลซ้ายไม่ไหลขวา ปลาไม่กินนะครับ ทิ้งเหยื่อไว้สัก ประมาณ ห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วยกขึ้นมานะครับเหยื่อขนมปังยังฟูขาวอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผง ผงหัวเชื้อตัวเนี้ยครับที่ใส่ไว้มันจะออกเป็นสีเขียวมันก็ยังติดอยู่อ่ากิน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  กินครับกิน ติดครับ ติดครับ ผมชอบตรงตรงที่ว่ามันติดง่ายนะครับ อ้าวกระมังอีกแล้วอู้ไซส์สวย เห็นไหมครับ อันนั้นน่าจะหมด น่าจะเหยื่อหมดครับ สนุกไปอีกแบบครับนอกจากสปิวชิงหลิวแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสปิวชิงหลิวอะเราต้องเหวี่ยงออกไปมันก็เลยตกลำบากแต่ว่าแนวดิ่งอะเราปล่อยให้มันลงไปแบบนี้ครับตกง่ายมาก ผมค้นพบวิธีการตกแบบ เออ สนุกดีครับ ผมไม่ได้คิดค้นเองนะ ก็มีหลายๆท่านเขาเขาตกอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นโค้ชปัดนะครับ โค้ชปัดบ่อตกปลาตวัดเบ็ด เขาก็ตกแนวนี้อยู่นะครับ เขาก็ตกแนวนี้อยู่เหมือนกัน ผมแอบอ้างเป็นผู้ก่อตั้งวิธีการหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม หมายถึงว่าผม ปกติผมจะชอบตกสปิวชิงหลิว แต่ว่ามาที่เนี่ยน้ำมันลึกครับ เราตกแบบนั้นไม่ได้ ตกยากมากนะครับ ตรงนี้ก็สามเมตรอะครับ ชิงหลิว สามจุดหก ก็ โอ้โห เหลือปลายคันนิดเดียวครับ เนี่ยถ้าลงไปมีตัวมันคว้าเลยครับ ปลายกำลังตั้งปุ๊บคว้าดึ๊ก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 ครับแต่ไม่กิน นี่ครับ ขนมปังเวลาปลาไม่กินมันก็ยังอยู่แบบนี้ครับ แล้วเวลาปลามาดูดมันจะดูดเข้าปากได้ง่ายมากนะครับ ปลาใหญ่อย่างเงี้ย โอ้โห ม้วบ เข้าไปเลยนะครับ ตกตกไปนี่ มีมีโอกาสผิดคิวได้นะครับ ตกแบบนี้นะครับ เพราะว่าปลาเล็กมันมาโฉบผง หัวเชื้ออยู่นะครับ ปลาใหญ่เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าโดนตัวเบ็ดเรานะครับ มีโอกาสมีโอกาสครับ จังหวะที่เงียบก็คือเงียบนะครับ ไม่ใช่ว่าเหยื่อไม่ดีนะครับ ให้บอกก่อนนะครับ เดี๋ยวคนไม่เข้าใจ โอเคครับ ในที่สุดก็เจอนะครับผม ตะโกกครับ ตะโกกบางไซนะครับ เสือติดเปกครับ ลอก ลอกจิ๋วนะครับผม ลอกตัวเล็กครับ ตะโกกครับ โอ้โห กินแบบแนวดิ่งนะครับ ตกแบบแนวดิ่งนะครับ ยอด เกือบสามทุ่มแล้วนะครับผม อุ้ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ ตกปลาแนวดิ่งครับ ยังตกได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้สามทุ่มน้ำไหล ไหลย้อน อ่า เป็นไหลขึ้นนะครับ ตอนนี้ไหลขึ้น กินอีกแล้วครับ กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว ติดอีกแล้วครับ อืม ตะกกอีกหรือเปล่าครับ แรงดีมาก โอ้โห ทีละสองตัวครับ โอ้โห เหมือนน้ำมันไหลแล้ว
อือฮึ
กินอีกรอบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินแล้วกินแล้ว เฮ้ยเอาเอาอีกแล้ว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 ครับ โอ้ เฮ้ย อ๋อสั่งเขาวาด
เดินสวนเดินอะไรเงี้ยก็ยังดีกว่า
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว กินอีกแล้ว โอ้ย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 เออโดนอีกแล้ว โอ้โห วัดง่ายครับ วัดง่ายติดง่ายกว่าชิงหลิวสปิวอีกนะครับเนี่ย โอ้ยตะโกกอีกแล้วเหรอ โอ้กำมังครับ
โอ้โหติดเกี่ยวไอ้นี่มาเลยว่ะ
กำมัง สองขอไง
อืม